ขอโอกาส วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา คือถ้าเรามาปฏิบัติเรามาทำเหตุให้มันถูกอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาว่าจะต้อง พรรษาหนึ่ง สองพรรษา สามพรรษา ห้าพรรษา สิบพรรษา ยี่สิบพรรษา สามสิบพรรษา สี่สิบพรรษา หากเราทำเหตุถูกอ่ะ ผลมันย่อมเกิดขึ้นได้อย่างไวก็ได้ ปานกลางก็ได้ ช้าก็ได้ หากถ้าเราทำเหตุไม่ถูกอ่ะ แม้เราจะอยู่ยาวแค่ไหน ปฏิบัตินานแค่ไหนอ่ะ ผลมันก็ย่อมไม่ถูก มันก็ย่อมไปห่างเรื่อย ห่างเรื่อย ไกลขึ้นเรื่อย ขึ้นเรื่อย ก็มีโอกาสได้สนทนากับพระเถระหลายท่าน ก็ท่านก็ลงมือปฏิบัติ บางครั้งก็ ท่านฟุ้งซ่าน ท่านก็แก้ปัญหาอะไรไม่เป็น แต่ว่าแต่ท่านมีอุเบกขา ท่านคืออดทนอดกลั้น มันก็อยู่รอดผ่านมาได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะ เจอกับทุกๆท่านที่อยู่มานานๆอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ว่ามันอยู่ได้แล้วมันทำเหตุไม่ถูกอ่ะ มันก็จะอยู่ได้ผ่านไปก็จะได้ความดี แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่มันจะเกิดที่มันจะได้ดีอย่างเงี้ย เราต้องรู้ระเบียบ ต้องรู้ข้อวัดปฏิบัติ ต้องรู้เหตุว่าเราจะต้องทำอย่างไร ดับแรกเลยเราต้องศึกษาข้อวัดปฏิบัติ มันมีอะไรอย่างเงี้ย เราทำอย่าให้มันขาด แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องมีครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นบัณฑิตที่ท่านมีมรรคมีผล หากไม่อย่างนั้นแล้วไม่มีทางที่ท่านจะสามารถแนะนำพาเราได้ถึงฝั่ง เพราะตัวท่านเองท่านก็ยังเป็นเสขะอยู่อะไรอยู่ก็ยังศึกษาหาธรรมอยู่อย่างเงี้ย ท่านก็หยิบกองนู้นบ้างกองนี้บ้าง ก็ไม่ได้ทำบ้าง มันไปตะเปะตะปะ ผลมันก็จะไม่ถูก แต่ถ้าสำนักที่ท่านมี บัณฑิตที่ท่านถึงฝั่งเงี้ย ท่านจะมีระเบียบสำนักแล้วก็ มีระเบียบคำสอนพระพุทธองค์ หลักๆของท่านที่เข้าถึงแล้วเงี้ย มันไม่ได้ทำอะไรให้ยากสลับซับซ้อนนะ ทำง่ายๆซื่อๆตรงไปตรงมา แต่ก็ทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันทุกวัน อย่าให้มันขาด กิเลสตัณหามารยามันเยอะเหลือเกิน มันมีอุบายที่จะให้เราออกไปนอกเส้นทางนี้ได้เยอะแยะหมดเลย ถ้าเราเดินตะเปะตะปะไม่มีทิศทางอย่างเงี้ย หลักๆก็คือถ้าสำนักที่ท่าน เข้าใจอย่างเงี้ยก็คือ ลงทำวัดให้มันสม่ำเสมอได้เวลามานั่งสมาธิก็มานั่งสมาธิถึงเวลาสวดมนต์แผ่เมตตาเจริญพรหมวิหารสี่ก็สวดมนต์แผ่เมตตาเจริญพรหมวิหารสี่ ขณะนั่งที่ทำสมาธิก็คือให้มันมีความรู้สึกตัวมีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็พิจารณาศีลอยู่ทุกๆวันทุกๆวันว่า วันนี้เราไปทำอะไรมันออกนอกเส้นทางมาหรือเปล่า หากถ้าเราเป็นคนที่มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายทำตามระเบียบอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยศีลมันก็จะย่อมบริสุทธิ์ได้ไม่ยากเราไม่ต้องรู้ชื่อมันก็ได้เพราะวันนี้เราเป็นนักเรายังเป็นผู้ปฏิบัติอยู่ เรายังไม่ได้เป็นผู้ที่ไปเผยแผ่ไปพูดไปสอน เราก็คือทำให้ใจตัวเองให้มันผ่องใสให้ขาวรอดก่อน แล้วเราก็มาค่อยศึกษาคำสมมติที่จะไปสอนว่าสิ่งนี้เรียกว่าอันนี้สิ่งนี้เรียกว่าอันนี้ ระเบียบวัดมันหลักๆมันก็จะมี ก็คือรักษาศีลให้มันบริสุทธิ์ ก็คือมักน้อยสันโดษ ก็คือ มีลุกมาทำวัดตอนเช้า แล้วก็ เตรียมตัวออกบิณฑบาต ทุกขณะที่ทำอยู่อย่างเงี้ยจะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่อย่างเงี้ย ให้เจริญสติไปทุกๆขณะ จนกว่ามันจะหลับก็คือให้ทำความรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวขยับเขยื้อนก็ให้มันรู้เนื้อรู้ตัวให้มันมีความรู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ย สม่ำเสมอแม้กระทั่งไปนั่งทำอานาปานสติตามดูรู้ลมหายใจเข้าก็ให้รู้ตัวอยู่ตามดูรู้ลมหายใจออกก็ให้รู้ตัวอยู่ มันทำอยู่อย่างเงี้ยพิจารณาเรื่องศีลเจริญสติยืนเดินนั่งนอนในระหว่างวันอย่างเงี้ย เราจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นสติเราก็จะกลายเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้มากขึ้น เมื่อสติศีลมันสมบูรณ์สติมันตั้งมั่นสมาธิมันก็จะมาคู่กันมันจะเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิ เวลาเราขยับเขยื้อนทำอิริยาบถไหนๆต่อต่อไปแรกๆใหม่ๆทำมันคือรักษาได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็ทำอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดสลับหมุนเวียนกันไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีให้เราทำเหตุให้มันถูกอย่างเงี้ย ความเจริญมันจะค่อยๆเกิดค่อยๆเกิดมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อมันมีศีลมีสติมีสมาธิตั้งมั่นแล้วอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าจิตมันจะไม่ส่งออกนอกมันจะกลับมาอยู่กับฐานกายอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เราทำสลับหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยแล้วพระพุทธองค์ก็ให้เรามาพิจารณาอายตนะภายนอกอายตนะภายใน แล้วก็คือให้มาพิจารณาคู่กันอย่างเงี้ย พวกตาหู จมูกลิ้นกายใจอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้มัน มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่ว่ามันมาอาศัยกันเกิด ที่วิญญาณมันมาเห็นทันตา มันก็เกิดดับมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง วิญญาณมันมาได้ยินทางหู มันก็เกิดดับมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง วิญญาณมันไม่ได้กลิ่นทางจมูก มันก็เกิดดับมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง ลิ้นมันได้สัมผัสรส มันก็เกิดดับมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง กายสัมผัสอย่างเงี้ยมันก็เกิดดับมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง มันรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของชั่วคราวที่มาอาศัยกันเกิดขณะที่ตาเห็นหูก็ไม่ได้ยินขณะที่หูได้ยินตาก็ไม่สนวิญญาณมันจะวนอยู่ในอายตนะหกเนี้ยสิ่งเหล่านี้ ให้เราไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันเป็นของชั่วคราวเมื่อมันมีศีลมีสติมีสมาธิมีปัญญาแล้วอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆเห็นความจริงมันจะค่อยๆถูกถอดถอนวิญญาณมันจะค่อยๆถูกถอนอวิชชา มันจะค่อยๆแจ่มแจ้งรู้เห็นตามความเป็นจริงว่า วิญญาณก็ไม่เที่ยง ก็คือรูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง มันเกิดดับเกิดดับเปลี่ยนแปลงมันเห็นตามความมันจริงอ่ะมันจะค่อยๆถูกถอดถอนด้วยศีลสมาธิปัญญา เราทำเหตุถูกเราทำด้วยความสำรวมระวังอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆเบาค่อยๆสบายค่อยๆเบาค่อยๆสบายทำเหมือนเดิมวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย มันจะรู้แจ้งเห็นตามความเป็นจริงมันจะถอดถอนว่ารูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาสัญญาก็สักแต่ว่าสัญญาสังขารก็สักแต่ว่าสังขารวิญญาณก็สักแต่ว่าวิญญาณ สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนัตตามันจะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆเบาเมื่อมันวางมันเบาถึงที่สุดอย่างเงี้ยญาณอย่างรู้มันจะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เมื่อเราทำเหตุถูกอ่ะผลมันย่อมถูก เพราะวันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ คนที่มรรคผลถึงพระนิพพานก็ยังอยู่สมบูรณ์ มันไม่ได้อยู่กับการเวลา ขอให้เราศึกษาระเบียบวัดแล้วทำเหตุให้มันถูกอ่ะ เราจะแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ